สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์ครับผมวันนี้ครับผมมีโอกาสได้มาทดสอบกับการขับขี่ Yamaha N Max Tech Max ตัวใหม่นะครับที่จริงๆแล้วได้มีโอกาสทดสอบกันตั้งแต่เริ่มต้นเลยที่สนามแก่งกระจานเซอร์กิตแต่ณวันนี้ครับต้องบอกว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ N Max Tech Max นั้นขายดีมากๆ จนขาดตลาดครับและวันนี้เนี่ยทางไทย Yamaha เองเนี่ยได้นำรถเข้ามาแล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันก็คือว่า N Max Tech Max นั้นเป็นรถนำเข้าจากทางต่างประเทศนะครับและวันนี้สต็อกเพียงพอแล้ว และทาง Yamaha เองก็ได้มีโอกาสเชิญชวนครับบรรดาผู้ขับขี่นะครับมาทดสอบรถกัน ซึ่งวันนี้ครับเราจะทำการขับขี่เจ้า Yamaha N Max Tech Max เนี่ยรอบๆแถวๆบริเวณสุวรรณภูมิประมาณ ยี่สิบห้า กิโลนะครับ โดยการใช้ในเรื่องของระบบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น traction control เอ บี เอส ระบบ Y-Ecvt การ shift down shift up นะครับ พูดง่ายๆคือจะให้ขี่กันบอกว่าเป็นแบบ street use เลยว่าจริงๆแล้ว N Max Tech Max นั้นเป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานแบบ daily use หรือเปล่านะครับ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ต้องลองก็รู้ครับว่ามันเหมาะจริงๆ แต่ไม่ต้องห่วงครับ วันนี้เราก็เอามาลองอีกทีหนึ่งให้มั่นใจนะครับ เดี๋ยวเราเดินมาดูกันเลยดีกว่า ก็วันนี้นะครับมากันเป็นเฉพาะตัวของ Yamaha N Max Tech Max ทั้งนั้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะลองคันนี้นะครับ อย่างที่ทราบกันนะครับก็คือ Yamaha N Max Tech Max นั้นมีทั้งหมดด้วยกัน สอง สีนะครับ ก็คือสีน้ำตาลดำจริงๆผมเรียกว่าสีดำแล้วกันแล้วก็อีกสีนึงก็คือสีเงินสีบรอนซ์นะครับ ก็แน่นอนนะครับตัวของฟังก์ชันการใช้งานเราคงจะทราบทราบกันแล้วว่าเริ่มต้นก็คือหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอ สอง ชั้นนะครับ เป็นหน้าจอด้านบนเป็น แอล ซี ดี นะครับ บอกความเร็วบอกในเรื่องของ โอ ดี โอ Trip แล้วก็เรื่องของเกจน้ำมันนะครับ ด้านล่างก็เป็นหน้าจอ ที เอฟ ที นะครับ ซึ่งก็จะบอกในเรื่องของวัดรอบเรื่องของการใช้งานระบบ Y-Ecvt แล้วก็การใช้โหมด T โหมด S โหมดนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของฟังก์ชัน ซี วี ที ที ซี เอส อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ปุ่มกดแน่นอนนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยตามสไตล์ของรถที่มัน High Function นะครับ แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องลองกันในวันนี้ก็คือการขับขี่ว่ามันขี่สบายจริงหรือเปล่านะครับ ของเก็บของได้สบายๆเยอะๆแยะๆนะครับ อ่าเปิดให้ดู U-Box นะครับเขาก็มีหมวกมีหมวกมาให้ อันนี้ใส่ให้ดูว่าจริงๆมันใส่หมวกได้ประมาณไซส์อย่างเงี้ยนะครับ ใส่ได้อยู่แล้วนะฮะ โอเค เอาล่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปลองขี่กันนะครับ ยี่สิบห้า กิโลกับบรรดาเพื่อนๆที่วันนี้มาลองกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ จะเป็นอย่างไรไปชมกันต่อเลยครับ เอาละครับ ไปละ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะครับ เริ่มต้นก็คือ เราได้ตัว Tech Max มา สิ่งที่ผมมองเห็นชัดเจนเลยก็คือเรื่องของตัวเมนูครับ พอกดไปปั๊บเนี่ย เมนูต่างๆเนี่ยเหมือนกับการเอาของ X-Max มาใส่เลยนะครับ เพราะว่ามันคุ้นมากกับ X-Max ที่ผมใช้อยู่ พวกค่าต่างๆ นานา Hour rate ค่า ทริปเวลาความร้อนความร้อนนะครับแบตเตอรี่เนี่ยครับมีให้เราเห็นนะฮะครบหมดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของเมนูนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูกันนะฮะเมนูเนี่ยครับเมนูที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นเมนูของ X-Max เลยนะครับ ใช้งานเหมือนกันนะครับ Connect กับตัวของ Y Connect ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อแล้วครับ โอ้ยแรงนะแรง แรงเลย เราจะไม่ทดสอบเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากได้ N-Max มาให้ขี่แบบว่ามันมันฉะนั้นผมจะเลือกเป็นโหมดสปอร์ตตลอดนะครับ คือโหมด H นะครับ วิธีการเปลี่ยนโหมดครับง่ายมาก ก็คือกดที่ปุ่มด้านหน้าของคนขับข้างซ้ายครับตรงนี้ กดปั๊บก็จะมีโหมด T ให้เลือกกับโหมด H นะครับโหมด T ก็คือโหมด Town โหมด H ก็คือโหมดสปอร์ตนะครับเราเป็นโหมดสปอร์ตไป นะครับเทโค้ง รถเกาะครับเกาะมาก อ่าขออยู่คันสุดท้ายครับจะได้ลองเต็มๆหน่อย นี่ครับพอเรากดนะครับปึ๊บงานไวเลยครับเร็วเลย กับการใช้ตัวของระบบ Y-Ecvt นะครับ ซึ่งมันขึ้นเร็วกว่ารถที่เป็นระบบของเม็ดตุ้มถ่วงน้ำหนักเยอะนะครับตัว ที่เป็นระบบชามไฟฟ้าเนี่ยเร็วมากนะครับเนี่ยครับกดปื๊ดปื๊ดแรงเลยเนี่ย ช่วงล่างดีครับช่วงล่างดีมาก โอ้ขี่สนุกนะครับขี่สนุกมาก เดี๋ยวลองความเร็วดูครับ top speed ดูหน่อยนึงปล่อยให้เขาไปกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะลองแซงดูครับ เอาแล้วครับปล่อยเข้าไปแล้ว มาดูหน่อยได้ว่าจะเร็วขนาดไหนนะดูนะ ไปครับกดปุ่ม shifter ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บสาม shift แล้วหมอบแล้ว ครับ ร้อยสิบเมตร ร้อยสิบสาม ร้อยยี่สิบสี่ ร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบเอ็ด ร้อยยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบห้ายี่สิบหก ได้ประมาณนี้ครับร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบหก ลองลมหน่อย อันนี้คือใช้ตัวของ shifter ครบหมดแล้วนะครับ ยาวๆครับ ลองดู ตอนนี้ความเร็วตันครับร้อยห้า ต้องวิ่งอีกนะ ลองหน่อย ร้อยยี่สิบห้า ลมมาดูดลมมา ร้อยยี่สิบห้า ลบแล้วครับ ก็ถือว่าเร็วนะ แล้วก็การใช้ตัวของ shift เนี่ยมาทำให้รถขึ้นไวประมาณหนึ่ง step นะครับนะครับกดปั๊บปึ๊ดปื๊ดเลยรอบปื๊ดเลย ใช้ได้ดีครับ เอาใหม่ เนี่ยลองลองเปลี่ยนเป็นจังหวะในการขี่ช้านะครับแล้วลองกด shift ดู จะดึงเลยครับครับ shift ดูดึงเลยครับ แล้วก็ change เกียร์ด้วยครับสามเกียร์ชัดกว่า คือตัวชามไฟฟ้าเนี่ยเอาจริงๆนะครับ มันใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็ มันก็ตอบสนองได้ในระดับหนึ่งเลยถึงแม้ว่ารถคันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซีก็ตาม แต่ว่าพอมีตัวของระบบ shift เนี่ย มันช่วยทำให้การขี่เนี่ยสนุกมากขึ้นนะครับสนุกมากขึ้นจริงๆแล้วที่สำคัญคือผมชอบตัวของหน้าจอครับมันเป็นจอ ที เอฟ ที ที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็มองเห็นชัดนะครับ นี่เราพูดถึงโหมดที่เป็นโหมด S นะครับเรายังไม่ได้พูดถึงโหมดเป็นโหมด T นะครับโหมด Town เพราะว่าเวลาเราลองเราก็อยากจะลองให้มันสุดนะครับฉะนั้นเราก็เลยลองเป็นโหมดที่เป็นโหมด S นั่นเองนะครับ อ่านี่แหละครับสิ่งที่อยากให้เพื่อนๆได้มาลองกันเองนะครับวันนี้ทาง Yamaha ก็เปิดโอกาสครับให้บรรดาสื่อทั้งหลายมาทดสอบตัวของระบบ Y E C V T อย่างจริงจัง ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้มีโอกาสนำมาทดสอบนะครับแบบจริงจังแบบนี้นะครับบนถนนจริงแล้วก็ใช้งานจริงแล้วก็ได้เห็นในเรื่องของความเร็วจริงนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับก็บอกได้เลยว่า มันเป็นรถไซส์ที่ กำลังดีขี่ง่ายแรงนะครับแล้วก็มีระบบต่างๆที่คุ้มค่าคุ้มกับราคาที่เสียไปนะครับระบบ Y E C V T ครับ Yamaha Electric Continuous Variable Transmission นะครับโอ้ชื่อยาวมากนะแล้วก็อย่างที่เราทราบก็คือตัวของหน้าจอเนี่ย มันค่อนข้างที่จะไฮโซนะครับมีทุกอย่างหมดเหมือน X-Max พื้นที่เลย อ่านี่ครับจะฟังเพลงจะอะไรก็แล้วแต่กดง่ายครับอาจจะยังไม่ชินในตอนแรกแต่พอถ้าเกิดคุณเป็นแล้วผมบอกเลยว่าบูมมันงานมันมันมันงานง่ายมากนะครับ อ่าเปิดไฟเลี้ยวเข้าเก็บ เอาละกลับกันมาครบแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อกี้นี้ <coughs> ไปหลงอยู่คนเดียวนะครับโดยรวมแล้วเจ้า Yamaha N-Max Tech Max ก็ต้องบอกว่าตัวระบบเกียร์นะครับ Y E C V T มันใช้งานได้จริงคือ เวลาที่เราต้องการให้ให้รอบมันมาไวๆเนี่ยเรากด shift หนึ่ง สอง สาม ตาม step เลยมันขึ้นแบบว่าเสียงของการเปลี่ยนองศาเขาเรียกว่าการเปลี่ยนองศาของตัวชุดชามไฟฟ้าข้างหน้าเนี่ยมันมีอัตราทดที่เปลี่ยนเลยปื๊ดปื๊ดปื๊ดรอบขึ้นมาเลยแล้วเวลาที่ต้องการจะ change เกียร์กด shift ลง shift ลง shift ลงมันก็จะตื้อลงตื้อตื้อตื้อลงซึ่งอย่างที่บอกไปว่านี่เป็นเพียงแค่รถ automatic รุ่นเดียวที่มีระบบ shift แบบนี้นะครับรุ่นอื่นจะไม่มีเลยนะครับฉะนั้นมันจึงเป็นข้อดีสำหรับคนที่ชอบในเรื่องของสมรรถนะในการขับขี่นะครับรวมถึงส่วนอื่นๆที่ผมบอกไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถที่มีขนาดกระทัดรัดเรื่องของการ handling ที่ขี่ง่ายเรื่องของระบบเบรก เอ บี เอส ที่ใช้งานได้จริง traction control ที่ใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็ช่วงล่างที่จริงๆแล้วเดิมๆก็ถือว่าเอาอยู่แล้วกับไฟหน้าที่ผมบอกไปว่ามันสว่างที่สุดในคลาสแล้วกับไฟหน้า mono projector นะครับดังนั้น N-Max Tech Max จึงเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้รถสกูตเตอร์ขนาดเริ่มต้นนะครับอาจจะเรียกว่าไม่ได้เริ่มต้นหรอกเพราะว่าเริ่มต้นจริงๆเนี่ยอยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แต่ว่านี่คือคลาสประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ดังนั้นมันจึงตอบโจทย์กับการใช้งานอย่างแน่นอนนะครับใครสนใจตัวจริงๆนะครับของเจ้า Yamaha N-Max Tech Max ก็สามารถที่ไปรับชมหรือว่าไปจองก็ได้นะครับที่งาน Motor Expo วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะครับที่เมืองทองธานีแจ้งวัฒนะนะครับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับไทย Yamaha Motor แล้วก็เพื่อนๆที่มาร่วมทริปกันด้วยอาจจะแหกข้อไปหน่อยเพราะว่าผมอยากจะลองรถจริงๆก็เลยไม่ได้ขี่ตามขบวนเข้าไปนะครับเลยกดให้เพื่อนๆได้ดูว่า performance ของมันจริงๆแล้วมันเป็นรถที่ขี่สนุกมากนะครับสนุกจริงๆนะครับเอาละครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ